เออ
บ่มีเลย
เลื่อยมันเท่าเลื่อย
โอ้แสนไปแล้วแสนห้า
อ๋อ
เลื่อยมันบ่คัก
เลื่อยบ่ค่าก่อเป็นหยัง
โดยโดยโดยมันแซบเขา
ฮะ
เที่ยวมันบ่แซบ
บ่แม่นหมายความว่าจะเอาเลื่อยตัด ให้มันตกลงนี่มันบ่ง่ายกว่า
มันบ่แซบ
บ่บ่ได้เกี่ยว
ผู้ ผู้กินพุ่นเขาหัว
บ่ตอนเจ้าสิเอาไปขายเจ้าก็เอาฟืนฟัน แต่ว่าตอนเจ้ามาตัดนี่นะจะเอาเลื่อยตัดมันสิง่ายกว่า
โดยโดย
เออบ่เข้าใจกัน
โดยโดยโดย
เอ๊ะจังได้สิเอามือบัดนี้
แบกมา
เอาร่วมได้
แบกมือ
โดย
พลิกนะคะ
เอาออกมาดู
สิสิ
อืม
สิเลย
มาเจ้านี่ก็ได้
โดย
เออ
เอาขึ้นหลายตัวแท้โอ้ยนี่แหละมันคนก็บ่พอข้าวกินเลย เดือนนี้ได้จักอันละ
ทางนี้นะ
เพิ่งมาเอสเหรอ
โดย
อ๋อเข้ากับสิเบิร์ดละ
ยังชื่อเลย
ซื้อไหม
โดย
เงินเอาให้ค่ะเบิร์ดละ
ยัง
อ๋อเหลือเท่าไหร่เอาเอาโพสให้เมียเจ้าหน่อยฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมามันขาด
แสนหนึ่ง
โอ้ย
เอา
เออ เงินเหลือเท่าได้เอาให้ฮะ
ยังแสนไป
โอ้ยังแสนปลายอยู่ให้แปด
โดยโดย
แปดแสนเก้าแสนวันนี้เนาะรอบก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
อ๋อปาด
อันนี้ไม่นำไปตีแล้วอันนี้
ไหวอยู่
อืม
คืออันใหญ่แท้
เออมันต้องด้น
มันจังโดน
โดย
ล้อกับบ่มีเนาะ
โดยโดย
ล้อกับแพง
แห้งหลอด
ล้อเก่าๆเขาได้แต่มันแพงอยู่ล้อเก่าเขา
บอกแต่มีเงินเท่าแปลงล้อของมัน
อ๋อ
โดย
มีเงินและแปลงล้อเอา
โดยโดย
เท่าไหร่
เจ้าว่ามึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์แปลงเหรอ
เจ็ดแปดแสนอ๋อ
โดย
มันก็สิง่ายกว่าเนาะแม่นบ่
โดยโดยโดย
มันยากนำเข้าอีกแล้วบัดนี้ถ้าเอาเงินให้เจ็ดแปดแสน <laughs> แม่นเหรอ
โดยโดยโดย
เอาแนวมันสำคัญก่อนแหละเอาแต่แนว
มัน
<laughs> โอ้ยบ่แล้วง่าย ทุกคน เพราะว่าเราเมื่อหาลูกเพื่อนแล้วว่ะเมื่อเช้านี่เพื่อนบอกว่าต้นตำแจ่วกิน
โดย
วันนี้แหละมาเลาะหานี่เจ้าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ค่อยผ่านไปนี่เดี๋ยวรอบนึงฮะ
ยินเสียงรู้จักอ่ะ
เออถ้าค่อยบ่ได้ยินค่อยลงมาทางนี้ค่อยออกมาทางนี้เราได้ยินเสียงฟัน ถ้าบ่ได้ยินเสียงฟันนี่ก็บ่ได้อันนั้น
เออยินอยู่หั่นเหี่ยวโอ้โดยว่ะ
เออป้าเพิ่นก็คักนะเพิ่นเก่งขนาด
เออ
ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะต้องสู้ชีวิตเนาะอ๋อเอาไปทุกคน นี่ตามมาเบิ่งว่าเพิ่นเอาแก่งคูนนะครับ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ไป
ไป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 นอนรวมกัน บ่นะต้องเลยเพื่อนเด้อ
เออเชิญเด้อ
บ่แฟนนี่
ไปไปแบกซอยแม่มาสาวกับจ้อยขาดสารอาหารแม่ก็ขาดสารอาหารให้ลูกไปหาบแม่เพื่อนสงสัยหาบบ่ได้เพื่อนได้ไปหาบหาบเองได้ไปหาบเอง อ่ะเจ้าคือได้หาบมาจ้ะ
โอ้ย
เป็นเด้อเพิ่นหาบบ่ได้เหรอ
เขายังตัดอยู่หั่น
ฮะ
เขาตัด
ไม่ไผ
แบ่งเดียว
ไม่แต่ก็
เขาตัดนี่แบ่งเดียวป่ะ
อ๋อตัดแบ่งครึ่งว่าซะ โอ้ยท่อนน้อยเหรอให้ลูกเจ้านี่เออ
เจ้าเลย
แบกให้มันท่อกันตัดให้ลูกแกนึกว่าสิไปแบกมานำเดียวฮะ
มันนะ
มันนักเอาแบกสองก็บ่ได้เหรอ
เออ
แบกสองคนหาบ่ได้เอาติดตัดสิตัดให้ลูกลูกเหรอสรุปแล้วลูกบ่ได้อันนั้นหรอมานั่งพี่มานั่งนำเดียวพี่.